ฮือฮาภาพฟิตติ้งของซูซี่ สุษิรา ใบบทแม่มะลิสวยสะพรั่งไม่เปลี่ยน สิ้นสุดการรอคอยแล้วล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิต ละครพีเรียดภาคต่อเรื่องบุพเพสันนิวาสของผู้จัดการคนเก่งอย่างหน่องอรุโณชา โดยมีการดึงนักแสดงคนเก่าอย่างพระนางโป๊ปธนวัฒน์ เบลล่ารานี ปั้นจันปรมะ และปรัง กันนรัน และคนอื่นๆอีกมากมาย พร้อมด้วยนักแสดงรุ่นลูกอีกหลายคนคับข้าง และที่สร้างเสียงฮือฮาไม่แพ้คู่พระนางตัวหลัก คงจะหนีไม่พ้นแม่มาริ หรือเท้าทองกีบม้าที่รับบทโดยซูซี่ สุษิรา ต้องบอกเลยว่าในภาคแรกบุพเพสันนิวาสเธอคนนี้โดดเด่นมาก ด้วยความสวยและความเรียบร้อยทำให้สามารถตกแฟนคลับได้มากเลยล่ะค่ะ และล่าสุด บอดแคสต์ไทยทีวีได้ปล่อยภาพฟิตติ้งของแม่มะลิออกมาแล้ว ความสวยและออร่าต้องบอกเลยว่าชนะเลิศสุดๆค่ะ